อยู่ซอยอารียี่สิบหกนะครับร้านนี้นะฮะร้านป้าตานะไก่ย่างเครื่องในครบทุกอย่างที่สำคัญคือแจ่วฟรีผักฟรีนะครับเรามาดูกันที่เตาเลยนี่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 เต็มไปหมดเลยเพียบมากนี่เนื้อไก่นะฮะมีหมูด้วย ร้านนี้อร่อยกินหลายทีแล้วโอ้โหเอาเลือกเลยเลือกเลยหยิบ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 แล้วก็มีอีกหลายอย่างมากส่วนตอนนี้นะครับเนื่องจากว่ากินที่ร้านไม่ได้นะฮะเขาจะมีแจ่วให้เป็นแบบแบบนี้เนาะใส่ถุงเลยหยิบได้เลยใช่ไหมครับหรือว่าจ่ายสิบบาทอันนี้
หยิบเลยค่ะ
อ๋อหยิบได้นะครับโอเคแล้วก็มีนี่ด้วยฮะมีโอ้โหน้ำพริกหลายๆอย่างมีปลาร้าสับเอย อะไรเอ่ยเพียบครับข้าวเหนียวห้าบาทส่วนผักนะครับนี่ ผักจะอยู่ตรงนี้นะครับหยิบกลับไปกินกันได้นะครับมีแตงกวาเอ่ยอะไรเอ่ยถั่วพงถั่วพลูเยอะแยะมากมาย แล้วก็นี่นะฮะเนื้อไก่นะครับสี่ไม้เดี๋ยวซื้อกลับไปกินที่บ้าน New Normal นะซื้อที่นี่กินที่บ้านนี่ใส่เข้าไปแล้วก็อันนี้ หมูย่างอันนี้หมูย่างนะฮะแล้วนี้หมูแดดเดียวนะครับมีสองอย่างเลยเดี๋ยวกลับไปลุยที่บ้านกันครับ ที่ร้านก็จะมีแจ่วแบบนี้นะมีเปรี้ยวหวานมีปลาร้าสับมีแจ่วปลาร้าแล้วก็อีกอันนี้เหมือนกับเป็นเป็นแบบเหมือนกับน้ำพริกพริกเผาอะไรทุกอย่างอะเนาะแต่ว่า New Normal นะครับเรากลับไปกินที่บ้านครับนี่หยิบแบบนี้ใส่ไปเลยขออนุญาตคนแล้วป้าเขาให้ครับบอกว่ากลับกินที่บ้านได้เพราะเราซื้อเยอะอยู่ ชึบๆนะครับเอากระเทียมไปได้เลยแบบนี้อ่าพริกไปได้เลยกินที่บ้านครับพร้อมครบแล้วไปไปดูกัน
กลับมาถึงบ้านพร้อมรับประทานแล้วนะคะ
ใช่ครับนี่คือผักฟรีนะฮะแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วต่างๆคือฟรีนะครับมา ไม้ละสิบบาทข้าวเหนียวห้าบาทเริ่มที่ไก่กันเลยครับนี่จิ้มน้ำจิ้มแจ่วเข้าก่อนเลยแบบนี้ฮะ
บอกด้วยนะว่าแซ่บไหม
มาครับลุยฮะ
ไก่ย่างกระแจ่วดีดี แซ่บเลยเหรอ
หอมมากดีมากอืม อืม
แต่เขามีน้ำจิ้มอื่นๆด้วยเหรอ
อร่อย
อันนี้คือกินกับผักหรือกินกับไก่
มือ แล้วหมดเลยอันนี้
อันนี้คือ
ปลาร้าสับ นี่จับปลาร้า
อืม
อืมอืม
อันนี้ใช่พริกเขียวนะ
ก็นะ มาปลาร้าสับปลาร้าสับ ปาดแบบนี้นะฮะเนี่ย
อันนี้คือซื้อไก่แล้วเขาให้มาด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ ถ่ายไว้แล้วมีถุงหยิบไปได้เลยลุยครับ อืม คุณมากหนึ่ง
ใครที่สงสัยรอยช้ำบนหน้าโอป้านั้นตกเตียงจ้ะ
อืมอืม
นอนเก่ง
อืมเนี่ยเนี่ย กับปลาร้า กับหมูกับหมูย่าง นี่ฮะ ลุยครับ โอ้โหหอมมาก
อันนั้นมันเหมือนน้ำพริกอะไรนะ
นึกหนุ่มคล้ายครับหนุ่มอืม
เออน้ำพริกหนุ่มอ่ะ น้ำพริกหนุ่มอ่ะ
อืม ครับครับครับ
นัวไหมล่ะ
ร้านนี้นัวอร่อยคุ้มฟินมากลุยฮะ
อืม ปลาร้าข้าวเหนียว แล้วก็ไก่ย่างนะคะ
อืม อืมเยอะสุด
ฟินบ้าบอไปแล้ว
อืม
ท่าปั้นทะมัดทะแมงมากนะคะ
อืม เนี่ย อืมมาแจ่วนะฮะมาครับลุยฮะ ร้านป้าตานะครับไก่ย่างสิบบาท แจ่วฟรีผักฟรีสุดยอดมากโคตรเฉียบ
เออเฉียบจริง
คุ้มจริง ลุยครับ
เหมาะกับยุคนี้มากค่ะ
อืม